ข่าวด่วนครับทุกคน ครูหมอนอิงฮอตต่อเนื่อง ล่าสุดผู้ติดตามทะลุแสนครับสำหรับคลิปนี้นะครับอุ้มอิ้มข่าวกระแสเนี่ยได้มีการให้แอดมินเพจนะครับได้มีการเข้าไปส่องนะครับตามโซเชียลต่างๆของครูหมอนอิงครับว่าตอนนี้มีความเคลื่อนไหวอะไรบ้างครับทุกคนล่าสุดเราไปสืบทราบมาว่าแอป TikTok ของคุณครูหมอนอิงเนี่ยมีผู้ติดตามทะลุ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ผู้ติดตามแล้วนะครับปรบมือให้ครูหมอนอิงด้วยนะครับเรียกได้ว่าความฮอตไม่ลดลงเลยครับทุกคนเนาะสำหรับครูหมอนอิงผู้ติดตามน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงครับและบน Facebook ส่วนตัวมีผู้ติดตามมากกว่า เจ็ดหมื่น ผู้ติดตามแล้วครับและการค้นหาหรือ แฮชแท็ก ในแอป TikTok เนี่ยทะลุ สิบเก้า ล้านการค้นหาโอ้โหเรียกได้ว่าครูหมอนอิงไม่ธรรมดาเลยครับต้องบอกนะครับทุกคนได้ว่าได้ว่าคุณครูหมอนอิงเนี่ยตั้งแต่เข้ามาอยู่กับหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับทุกคนเราจะเห็นพัฒนาการต่างๆตั้งแต่วันแรกของคุณครูหมอนอิงเลยนะครับทุกคนตั้งแต่บอสโจเนี่ยถามว่าทำอะไรได้บ้างทำถ้ามีกล้องมาจับเนี่ยครูหมอนอิงจะพูดว่าอะไรยังไงนะครับเสี่ยนนท์นะครับได้มีการบิวนะครับทุกคนให้บอสโจเนี่ยได้มีการไปถ่ายเนาะครูหมอนอิงในตอนนั้นครับทุกคนก็เราจะเห็นได้ว่าพัฒนาการของคุณครูหมอนอิงเนี่ยมีมาเรื่อยๆครับและหลายคนนะทุกคนก็ได้เข้าไปให้กำลังใจเนาะตามช่องทางต่างๆไม่ว่าจะเป็นทางแอป TikTok ทาง Facebook ทาง YouTube ต่างๆนะทุกคนเนาะเรียกได้ว่าตอนนี้ผู้ติดตามของครูหมอนอิงเนี่ยโอ้โหทะลุแสนเกือบจะทุกช่องทางแล้วนะครับไม่ธรรมดาเลยจริงๆถือว่าเป็นคนที่ดูแลน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงได้อย่างไม่ขาดตกบกพร่องนะทุกคนเนาะเราจะเห็นได้ว่าตั้งแต่วันแรกจนถึงปัจจุบันครูหมอนอิงก็ยังเสมอต้นเสมอปลายนะครับอุ้มมีโอกาสนะครับได้ไปสัมภาษณ์คุณแม่ของอุ้มอิมข่าวกระแสเองเนาะคุณแม่เนี่ยชื่นชมครูหมอนอิงหนักมากครับทุกคนบอกว่าครูหมอนอิงเนี่ยเป็นคนที่ไม่ทะเยอทะยานเป็นคนที่เจียมเนื้อเจียมตัวนะครับก็ถือได้ว่าน่ารักจริงๆสำหรับคุณครูหมอนอิงนะครับเราจะเห็นได้ว่าเธอเนี่ยเป็นคนที่เชื่อฟังคำสอนของบอสโจเองหรือของแม่หน่อยแล้วก็ของพ่อเอกด้วยนะครับทุกคนเนาะจะเห็นได้ว่าคุณครูหมอนอิงเนี่ยจะมีการโพสต์ขอบคุณตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งพ่อเอกแม่หน่อยที่รักและเอ็นดูเธอมาตลอดนั่นเองครับทุกคนสำหรับครูหมอนอิงนะครับอุ้มมองว่าอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเนี่ยเป็นคนที่โชคดีมากๆที่ได้ผู้ติดตามเป็นคุณครูหมอนอิงครับเนื่องจากว่าเธอเป็นคุณครูมาก่อนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วไม่ว่าจะเป็นการวางตัวไม่ว่าจะเป็นคำสั่งสอนต่างๆนะครับที่มีให้ต่อน้องอุ๋งอิงเนี่ยอุ้มว่ามีผลประโยชน์หรือว่ามีประโยชน์กับอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเป็นอย่างมากนะครับทุกคนเนาะเพราะว่าเนื่องจากว่าเขาเคยเป็นคุณครูมาก่อนเพราะฉะนั้นแล้วการอบรมการสั่งสอนอุ๋งอิงหรือว่าการสอนให้น้องวางตัวต่างๆสอนความรู้ต่างๆคุณครูหมอนอิงเนี่ยต้องมีมากกว่าคนธรรมดาปกติอย่างเราๆอยู่แล้วนะครับทุกคนจะเห็นได้ว่าคุณครูหมอนอิงเนี่ยดูแลอุ๋งอิงแบบดีมากๆแล้วก็วางตัวดีมากๆครับทุกคนเนาะสำหรับคุณครูหมอนอิงเนาะหลายคนเนี่ยอาจจะได้ติดตามเธอมานานแล้วตั้งแต่เข้ามาอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะแต่สิ่งที่พี่อุ้มสังเกตเลยว่าความการวางตัวต่างๆของคุณครูหมอนอิงเนี่ยยังเหมือนตั้งแต่แรกจนถึงปัจจุบันนะครับโดยไม่เปลี่ยนแปลงเลยครับทุกคนเนาะเราจะเห็นได้ว่าน่ารักยังไงก็ก็น่ารักอย่างนั้นครับ สิ่งที่พี่อุ้มประทับใจนะครับก็คืออ่าเวลาคนที่มาขอถ่ายรูปกับน้องเนี่ยครูหมอนอิงจะยิ้มแล้วก็ให้ความร่วมมือกับคนที่พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เนี่ยที่มาถ่ายรูปกับน้องตลอดเลยนะครับครูหมอนอิงก็จะเป็นเป็นคนที่อาสาถ่ายให้เนาะบางคนเนี่ยถือโทรศัพท์มานะครับคนเดียวครูหมอนอิงก็จะอาสาถ่ายให้แบบเยอะมากๆเลยแล้วก็เป็นคนที่ยิ้มให้กับแฟนคลับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงตลอดเลยก็ว่าได้ไม่แปลกใจเลยเนาะทุกคนที่ ยอด Follow หรือผู้ติดตามของคุณครูหมอนอิงเนี่ยเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆหรือการค้นหาบนโลกโซเชียลต่างๆเนี่ยจะเพิ่มขึ้นมากเรื่อยๆครับเพราะว่าความดีของเธอเองนะครับแล้วก็การวางตัวต่างๆที่ถูกจริตกับเหล่าบรรดา เอฟ ซี แฟนคลับเนาะเพราะฉะนั้นแล้วส่งกำลังใจไปให้คุณครูหมอนอิงด้วยกันแล้วกันนะครับหลายโมเมนต์นะทุกคนที่พี่อุ้มได้มีการเห็นเนาะในช่วงที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยไม่สบายนะครับแล้วครูหมอนอิงเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าประกบแบบน้องไม่ห่างเลยนะครับวันที่น้องขึ้นเวทีวันสุดท้ายก่อนที่จะเข้าโรงพยาบาลนะครับทุกคนอุ้มสังเกตได้ว่าครูหมอนอิงเนี่ยจะเป็นห่วงน้องมากเลยนะครับไม่ว่าน้องจะนั่งหรือถ่ายรูปกับบรรดาแฟนคลับเนี่ยครูหมอนอิงจะประกบตลอดก็คือไม่ทิ้งเลยนะครับทุกคนถือว่าเป็นอะไรที่ดูแล้วมีความสุขแล้วก็เราวางใจกับคุณครูหมอนอิงมากๆเชื่อว่าแฟนคลับ เอฟ ซี นะครับวางใจนะทุกคนเนาะให้อุ๋งอิงเนี่ยอยู่กับคุณครูหมอนอิงมากๆด้วยการวางตัวด้วยนิสัยอะไรต่างๆนิสัยใจคอของครูหมอนอิงเนี่ยถือว่าเป็นคนที่จริงใจแล้วก็เป็นคนที่รู้รักสำนึกบุญคุณกับทุกคนที่ให้เธอนะครับทุกคนไม่ว่าแม่หน่อยเองเนาะอย่างบางทีเนี่ยมีเทศกาลอะไรต่างๆแม่หน่อยก็จะเป็นคนให้รางวัลน้ำใจของครูหมอนอิงอยู่เรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสร้อยทองสร้อยทองสร้อยข้อมือต่างๆเนาะที่เราได้เป็นข่าวไปนั่นเองครับทุกคนแม่หน่อยก็มีน้ำใจให้กับเธอตลอดสำหรับคุณครูหมอนอิงนะครับสำหรับอุ้มอิ่มข่าวกระแสนะครับวันนี้ก็เอาอ่าในโลกโซเชียลเนาะมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมกันว่าตอนนี้มีความเคลื่อนไหวอะไรบ้างนะครับเรียกได้ว่าตอนนี้ก็คือคนติดตามครูหมอนอิงเนี่ยเพิ่มมากขึ้นทุกวันทุกวันนะครับตอนนี้ในแอป TikTok เนาะอย่างที่บอกว่าแสนแล้วแล้วก็ใน Facebook ส่วนตัวก็คือ เจ็ดหมื่น ก็เกือบทะลุแสนแล้วครับทุกคนเนาะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นช่องทางต่างๆตอนนี้ก็คือ กระแสตอบรับของคุณครูหมอนอิงผู้ติดตามอุ๋งอิงเนี่ยก็คือไม่แผ่วเลยก็ว่าได้ครับทุกคนเนาะแล้วเรียกได้ว่าคุณครูเนี่ยตามน้องไปตลอดแล้วก็ทุกที่จริงๆแทบจะตัวติดกันเลยก็ว่าได้ครับทุกคนเนาะเราจะเห็นได้ว่าไม่มีเวลาห่างเลยแล้วก็ครูหมอนอิงเรียกได้ว่าอ่าเป็นคนที่ถ้าไม่ไม่แบบเขาเรียกว่าอะไรนะไม่ฉุกละหุจริงๆหรือว่าไม่มีเหตุจำเป็นจริงๆเนี่ยแทบจะไม่ได้ลาเลยตั้งแต่มาอยู่กับสาวน้อยเพชรแพงเนาะวันนั้นก็มีวันเดียวที่รถของคุณครูเนี่ยชนนะครับชนกับน้องหมานะทุกคนเนาะก็ถือได้ว่าวันนั้นเนี่ยหลายคนก็เป็นห่วงแล้วก็เป็นข่าวยูทูบเบอร์ก็เอาไปเล่าข่าวกันเลยสำหรับวันนั้นนะครับทุกคนนะก็ถือได้ว่าเราอยากเห็นคุณครูหมอนอิงเนี่ยอยู่กับน้องไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับแล้วก็ไม่อยากให้เปลี่ยนคนเนาะแล้วอุ้มคิดว่าครูหมอนอิงอยู่ตรงนี้ก็คือน่าจะพอใจแล้วก็น่าจะน่าจะดีแล้วอ่ะนะครับทุกคนแล้วก็เราอยากให้คุณครูเนี่ยเป็นแบบนี้กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไปตลอดนะครับสำหรับคุณครูนะครับทุกคนเราจะเห็นความเคลื่อนไหวต่างๆเนาะว่าเวลาที่น้องไม่สบายหรืออะไรเนี่ยครูหมอนอิงก็จะโพสต์ให้กำลังใจตลอดและล่าสุดก็มีโพสต์ชื่นชมอุ๋งอิงเกี่ยวกับเรื่องการตอบสื่อนะครับว่าน้องเนี่ยสามารถให้สัมภาษณ์สื่อคนเดียวได้แล้วนะครับซึ่งปกติเนี่ยต้องมีคนประกบ นะครับสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะแล้วตอนนี้น้องก็เก่งขึ้นมากเก่งขึ้นเยอะนะครับแล้วอุ้มคิดว่าผลพวงทั้งหมดเนี่ยเนื่องด้วยเป็นเป็นเพราะคุณครูหมอนอิงเนี่ยเป็นคนที่มาดูแลแล้วก็ให้คำปรึกษาน้องในทุกๆเรื่องด้วยน้องก็เลยเก่งแบบนี้นะครับทุกคนถือได้ว่าทุกคนเนาะมีส่วนร่วมนะครับในในองค์ประกอบต่างๆที่ทำให้มีอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงวันนี้นั่นเองครับทุกคนก็ต้องส่งกำลังใจไปให้คุณครูหมอนอิงเยอะๆนะครับช่วงนี้ก็คือตามติดน้องตลอดเลยแล้วก็ดูแลเรื่องสุขภาพของตัวเองด้วยนะครับเพราะว่าช่วงนี้อาอากาศเปลี่ยนแปลงมากแล้วก็อย่างที่บอกว่าหลายคนในวงเนี่ยสมาชิกในวงเนี่ยค่อนข้างที่จะป่วยป่วยบ่อยเช่นเดียวกันนะครับก็ขอให้คุณครูนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงดูแลน้องให้เต็มที่แล้วกันนะครับสำหรับคุณครูหมอนอิงนะครับในช่วงนี้นะทุกคนจะบอกได้ว่าบรรยากาศบนรถตู้เนาะรู้สึกว่ากำลังพอดีกำลังน่ารักเลยนะครับแล้วก็อุ้มมองว่าตอนนี้นะครับเป็นอะไรที่กำลังแบบ พอดีอ่ะบนรถตู้นะครับทุกคนเนาะซึ่งไม่มากแล้วก็ไม่น้อยจนเกินไปแล้วก็เราจะสามารถติดตามได้เนาะช่องของคุณครูหมอนอิงได้ที่เกาะติดนะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นเองครับซึ่งก็จะได้มีการอัพคลิปวิดีโอให้เราได้รับชมบ่อยๆอีกต่างมุมนั่นเองครับทุกคนเนาะนะครับคนที่อยู่กับน้องตอนนี้ก็มีพ่อเอกแม่หน่อยแล้วก็จะมีครูหมอนอิงนะครับที่ถ่ายคลิปให้เราได้ดูนะครับบนรถตู้นั่นเองครับทุกคนเนาะก็ส่งกำลังใจไปให้ทุกๆคนบนรถตู้ด้วยกันแล้วกันนะครับก่อนจากไปคลิปนี้นะครับไม่มีอะไรมากเลยขอคนละหนึ่งคอมเมนต์ส่งกำลังใจไปให้คุณครูหมอนอิงแล้วก็ฝากสนับสนุนอุ้มอิ่มได้โดยการไม่ข้ามโฆษณานะครับรักทุกคนนะครับ